พร้อมกัน กอไก่
กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน งองู จอจาน
โอเค ครับ ข้างหลัง
กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน
โอเค
ไก่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน
งองู
พี่ FC ไทยใจดีอีกแล้ว จ้างครูสอนภาษาไทยให้ไทยใหญ่ พม่า ສະບາຍດີ ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ແລະ ທາງຝັ່ງໄທ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບຸບຜາ Channel. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັນຄືເກົ່າໃນຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງ ແດນແຫ່ງອິດສະຫຼະ ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບສາວບຸບຜາຜູ້ເກົ່າຜູ້ເດີມເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງທາງນີ້ເນາະ ສາກຫຼັງເຮົາກໍຈະມີເສື້ອຜ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອ້າຍສາວບຸບຜາຫາກໍມາແຕ່ກຸງເທບ ເພິ່ນກໍເລີຍຊັກເຄື່ອງເນາະ. ກໍຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ສາວບຸບຜາກໍວ່າຊິໄປນັ່ງຢູ່ສວນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າລົດກາຍມາແລ້ວມັນມີຂີ້ຝຸ່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ພໍດີສາວບຸບຜາແພ້ຝຸ່ນເນາະ. ກີ້ນີ້ໄປນັ່ງຖ່າຍຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍແບບວ່າຝຸ່ນ ຫັນໃຈເອົາມັນໃກ້ຝຸ່ນແລ້ວມັນເຈັບຄໍເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຍ້າຍມາສະຖານທີ່ນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຖ້າສາກບາງຫຼັງເຮົາບໍ່ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ຈັ່ງໃດກໍຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວບຸບຜາກໍຈະມາເຮັດຄລິບຣີແອັກຊັນການຄວາມໃຈດີຂອງພີ່ FC ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ໄດ້ສົ່ງເງິນມາຈ້າງຄູເນາະ ສອນພາສາໄທໃຫ້ແກ່ພະມ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເປັນໄທໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄລິບນີ້ເນາະ ເຊິ່ງນ້ອງໆເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮຽນຫຼາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ 10 ປາຍຄົນເນາະ ເຊິ່ງກະເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກຮຽນພາສາໄທພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອະນາຄົດເພິ່ນກະຢາກມາທຳງານທາງຝັ່ງປະເທດໄທເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວບຸບຜາກໍໄດ້ນຳມາຈາກຊ່ອງນ້ອງຫອມທ່າເດື່ອເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຄລິບຕົ້ນສະບັບມາກໆເດີຈ້າ ແລະ ຂໍຂອບຄຸນພີ່ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຢ່າລືມກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວບຸບຜາ Channel ແດ່ເດີຈ້າ. ຕໍ່ໄປເນາະ ສາວບຸບຜາຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຊົມຄລິບການຮຽນໜັງສືຂອງນ້ອງໆກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະເພິ່ນກໍໄດ້ມີການແຈກປຶ້ມນຳແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມີການສຳພາດນຳເລັກນ້ອຍເນາະ. ເອົາເປັນວ່າເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບຜ່ານການຣີແອັກຊັນ ຜ່ານຊ່ອງນ້ອງຫອມທ່າເດື່ອພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ. ໄປກັນເລີຍ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ของช่องน้องหอมทุกๆคนนะคะ ໄມຊຸງຄ່າนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ พี่ๆทุกคนยังจำกันได้ไหมนะคะ ที่น้องหอมเคยถ่ายทำคลิปไป ที่สัมภาษณ์น้องๆไป ที่บอกว่าอยากเรียนภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีพี่ FC นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราจากฝั่งไทยนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนน้องๆเต็มที่นะคะ เพื่อที่ในการเรียนภาษาไทยนั่นเองนะคะ ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ท่านเดียวนะคะ ก็หลังจากในคลิปนั้นนะคะ ที่น้องหอมได้ โพสต์ลงโซเชียลนะคะ ลงใน YouTube ไปก็มีพี่ FC หลายท่านที่เห็น แล้วก็ช่วยเหลือเข้ามาทุนการศึกษาของน้องๆนั่นเองนะคะ ก็ซึ่งเพิ่มมาอีก 2 คนนะคะ แล้วก็พี่ FC อีกท่านหนึ่งนะคะ โอนมาให้ 1,000 บาทนะคะ เพื่อที่เป็นทุนการศึกษาของน้องๆนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ โอนเข้ามาช่วยเหลืออีกคนนึง 500 บาทนะคะ และท่านที่ 3 ของเรานั่นก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ได้บอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะ อันนี้คนนี้คือมอบเงินมาให้ 5,000 บาทนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นค่าเรียนของน้องๆเรียนภาษาไทยนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมก็ไปซื้อสมุดมานะคะ สมุดเพื่อที่จะมาแจกให้น้องๆ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ของเราที่โอนมา 1,000 บาทนะคะ บอกว่าอยากจะช่วยค่าเรียนของน้องๆ แล้วก็อยากจะช่วยแบบซื้อสมุดปากกาดินสออะไรให้น้องๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ส่วนน้องหอมวันนี้ซื้อมามีทั้งสมุดแล้วก็ดินสอ เพราะว่าถามจากครูนนท์มา บอกว่าให้ซื้อดินสอเวลามันแบบเราเขียนผิดอะไรเงี้ยเราก็สามารถลบได้ ถ้าเป็นปากกามันก็อาจจะยากนั่นแหละนะคะ มันจะถ้าเราลบอ่ะมันก็จะไม่สวยนะคะ ก็เลยเอาเป็นดินสอแทนนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อสมุดมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในวันนี้น้องๆทั้งหมดมีกันอยู่ 17 คนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูน้องๆกันนะคะ นี่นะคะ ให้น้องๆทุกคนมารอที่หน้าบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหล่าน้องๆของเราที่จะไปเรียนกันวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆแล้วคือเรียกน้องๆมาอยู่รวมกันนะคะ เพื่อที่จะมาแจกสมุดดินสอให้กับน้องๆนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวตอนนี้เรามาแจกสมุดเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเข้าแถวนะ เข้าแถวเข้าแถว ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแจกสมุดกันนะคะ สมุดนี่คือน้องหอมอ่ะคือที่จริงอ่ะกะว่าจะให้น้องๆคนละสองเล่มใช่ไหมสองเล่มนะคะ แต่ว่าทั้งหมู่บ้านเลยหามาได้แค่นี้นะคะ ก็ตอนนี้ให้น้องๆไปคนละ1เล่มไปก่อนนะคะ ถ้าหมดหรือยังไงค่อยซื้อให้เพิ่มเติมอีกนะคะว่าเล่มนึงมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเขียนวันเดียวแล้วก็จะเต็มเลยไม่ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจกให้ก่อนนะคะ และส่วนดินสอนั้นนะคะ ก็ทั้งหมู่บ้านหาได้แค่นี้นะคะ ก็คือน้องหอมจะแจกให้คนละสองเล่มหรือเปล่าเนาะจะพูดยังไงใช่ไหมนะคะ ก็พูดไม่เป็นนะคะ ดินสอนี่คือจะให้คนละ2อันนะคะ แล้วก็กับสมุด1เล่มนะคะ ประมาณนี้เนาะมาคนแรกเลย ชื่ออะไรคะเจ๊เหลา
ชื่อหลาเหลินจ้ะ
<laughs> ชื่อเหลาเหลินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจียวเหลา
อย่าเพิ่งกลับนะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ได้แจกสมุดดินสอให้กับน้องๆทุกคนแล้วนะคะ แต่ว่ายังมาไม่ครบนะคะ เหลืออีกขาดอีก2คนนะคะ ก็อีกคนนึงไปไม่อยู่บ้านอีกคนนึงก็ไปไหนไม่รู้นะคะ ไปหาที่บ้านซึ่งไม่อยู่นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ให้ทีหลังก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายคลิปวันเริ่มถ่ายคลิปวันที่ 10 นะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 11 น้องๆต้องไปเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเวลาบ่ายโมงถึง3โมงนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ น้องหอมจะมาขอสอบถามน้องๆกันหน่อยนะคะแนะนำชื่อก่อนเพราะว่าพี่ๆทุกคนอาจจะไม่รู้จักชื่อน้องๆทุกคน เพราะว่า จากในคลิปก่อนที่เราไปสัมภาษณ์ก็คือมีน้องๆแค่ไม่กี่คนนะคะ แต่มาในรอบนี้คือมีหลายคนมากที่อยากเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องๆมาแนะนำชื่อกันนะคะ มาคนแรกกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องสายเงินค่ะ
อีกคนนึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดาวแสงค่ะ
น้องดาวแสงคนนี้คือน้องที่ออกในช่องไม่ใช่น้องที่ออกในคลิปที่แล้วนะคะ น้องดาวแสงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบุญจันทร์ค่ะ
น้องบัวจันทร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเก่งหอมค่ะ
น้องเก่งหอม
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวพองค่ะ
บัวฟอง
สวัสดีค่ะ ชื่อลานุ่นค่ะ
ลานุ่น
สวัสดีค่ะ ชื่อลาวเลี้ยงค่ะ
ลาวเลี้ยง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางหุ่นลาย
ทำไมไม่ยกมือใหม่อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางหุ่นลายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยใสค่ะ
นางหมวยใส
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงอิน
สวัสดีค่ะ ชื่อเงินหอมค่ะ
เงินหอม
สวัสดีค่ะ ชื่อลาเลินจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยพองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอกคำค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางลานนท์ค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราสอบถามชื่อของน้องๆครบกันทุกคนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของน้องๆแล้วกันนะคะ ว่าแต่ละคนนั้นทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทยนะคะ ก็อาจจะไม่ทุกคนนะคะ น้องหอมจะเลือกถามเฉพาะบางคนเท่านั้น เพราะว่าบางคนก็คือเคยถามมาก่อนแล้วก็จะไม่ถามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนแรกกันเลยนะคะ อยากรู้ความรู้สึกของน้องๆว่า ทำไมถึงอยากไปเรียนภาษาไทยกันนั่นเองนะคะ มาคนแรกเลยนะคะ ใจเหลาเหลือนนะคะทำไมถึงอยากไปเรียนภาษาไทยตอบให้พี่เขาได้รู้กันหน่อยว่าทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทย
อยากรู้ <laughs> อยากรู้ภาษาไทยมากเลย
อ๋อโอเคนะคะอันนี้ความรู้สึกของน้องเหลาเดือนนะคะ บอกว่าอยากรู้ภาษาไทยนะคะ อันนี้คือความคิดที่ดีสำหรับน้องๆ เพราะว่าเราอยู่ติดใกล้ชายแดนไทยพม่านะคะ ก็คือรู้ภาษาไทยอย่างแรกดีที่สุดนะคะ มาคนที่สองกันนะคะน้องอะไรนะ น้องเงินหอมนะคะ มีชื่อว่าน้องเงินหอมถามหน่อยว่าทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทย
อ่านเป็นแต่เขียนไม่ค่อยได้ก็เลยอยากสอน
อ๋อ อันนี้คือสำหรับน้องคนนี้อ่านเป็นพูดเป็นนะคะ แต่ว่าเขียนไม่ได้เหมือนน้องหอมเลยนะคะ น้องหอมก็เขียนไม่ได้นะคะ น้องก็เลยน้องอะไรนะ น้องเงินหอมก็เลยอยากไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเขียนได้นั่นเองนะคะ โอเค ความคิดที่ดีเลย เดี๋ยวมาอีกคนนึง คนไหนดีคนนี้ละกัน น้องลานนท์ใช่ไหมน้องลานนท์นะคะ ถามหน่อยว่าทำไมหนูถึงอยากเรียนภาษาไทย
อ่านอ๋อไม่ใช่ อ่านไม่ค่อยเป็นแล้วก็เขียนไม่ค่อยได้
อ่านไม่เป็นเขียนไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากจะเรียนอันนี้ก็ดีเลยนะคะ ถ้าไปเรียนต้องเรียนรู้ ถ้าไม่เรียนก็คือจะไม่รู้นั่นเองนะคะ อีกคนนึงมีใครบ้างน้องคนนี้ละกันน้องบัวฟองนะคะ ไม่ใช่น้องบัวฟองเชียงตุงนะคะ น้องบัวฟองท่าเดือนะคะ <laughs> ทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทยคะบอกหน่อย
อยากรู้ภาษาไทยค่ะ
อยากรู้ภาษาไทย อยากรู้ไปทำไม
เพื่อจะไปทำงาน
โอ้เพื่อที่จะไปทำงานนั่นเองนะคะ โอ้โหความคิดที่ดีเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ โอเค คือน้องๆอ่ะทุกๆคนแหละนะคะ เติบโตมาก็อยากจะไปทำงานเมืองไทย เพราะว่าคนทางฝั่งนี้ส่วนมากเขาจะเข้าไปทำงานเมืองไทยกันเยอะแยะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ใช่เมืองไทยนะคะ แถวๆท่าขี้เหล็กนะคะ ปัจจุบันนี้เขาก็ใช้กันเป็นภาษาไทยเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้า หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นภาษาไทย ถ้าเรียนรู้ภาษาไทยนี่คือจะดีอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็สอบถามน้องๆกันไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้ถึงความรู้สึกของน้องๆแล้วว่าคิดยังไงทำไมถึงอยากเรียนภาษาไทยนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในพรุ่งนี้อีกทีนะคะ วันที่น้องๆจะไปเรียนซึ่งเป็นวันที่ 11 นั่นเองนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้ววันที่เราจะน้องๆจะเริ่มสอนภาษาไทยกันนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ และตอนนี้เป็นบ่ายโมงพอดีนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะก็ได้มากันที่บ้านของพี่ใหม่เชียงตุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งส่วนตัวน้องหอมเองอะยุ่งนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้ทันได้แบบบอกน้องๆเลยว่าให้มารวมตัวแล้วก็ไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องๆเขารู้ดีนะคะ ก็เรียกกันมาเลยนะคะ แบบทั้งๆที่ไม่ได้บอกเลยนะคะ น้องๆก็ชวนกันมาเองนะคะ และตอนนี้น้องๆนะคะก็อยู่ข้างในกับครูนนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนเข้าไปดูน้องๆกันสักหน่อยนะคะ เพราะน้องหอมมาสายกว่าคนอื่น แต่ไม่ใช่มาเรียนนะคะ ก็คือจะมา ยังไงรายงานเรื่องให้พี่ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละ เพราะว่าน้องหอมมาติดงานนิดนึงก็เลยไม่ทันได้ถ่ายตอนที่น้องๆออกจากบ้านเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องๆเขาออกมา น้องๆเขาว่าตื่นเต้นกว่าน้องหอมอีกนะคะ คือออกมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะ คือครูนนท์นะคะ ครูนนท์นัดบ่ายโมงนะคะ แต่น้องๆออกบ้านมาตั้งแต่ เที่ยงนะคะ แล้วก็น้องๆบอกว่ามาถึงที่นี่ตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วอะไรเงี้ย <laughs> น้องๆเขาตื่นเต้นกว่าอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนเข้าไปดูน้องๆข้างในกันดีกว่านะคะ ส่วนที่เห็นน้องๆข้างในก็คือจะเป็นเด็กๆของเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่มาจากหมู่บ้านน้องหอมแล้วก็มาสอนมาเรียนที่นายาวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้น้องๆเรายังมาไม่ครบนะคะ คือขาดอยู่อีก2คนนะคะ ตอนนี้ที่ไม่ได้มานะคะนี่ตอนนี้ก็มากันอยู่ 2 4 6 8 10 12 14 16 คนนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 18 คนนะคะ ทุกคนวันนี้น้องๆก็ยังขาดอีก 2 คนนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้น้องๆก็เริ่มมากันก่อนแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับครูนนท์ของเรานิดนึงนะคะ ว่าเด็กๆของเรามาตั้งแต่เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะน้องๆคือมาตั้งแต่เมื่อกี้คุณครูได้สอนอะไรไปบ้างแล้ว
ก็น้องคือเขาก็มีความตั้งใจมากเลยนะครับเขามาตั้งแต่เที่ยงครึ่งเนาะก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงมารอกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่
คือตอนแรกๆเนี่ยระดับแรกก็คือ
<laughs>
สอนให้เขียนชื่อเป็นก่อนนะเพราะว่าระดับแรกคือชื่อเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้ไม่ว่าจะไปทำงานทักขิเหล็กก็ตามในประเทศไทยก็ตามเพราะว่าทำไมถึงให้เขียนชื่อก่อนทำไมไม่เขียนกอไม่สอนกอไก่ถึงสระสลาก่อนเพราะว่าเนื่องจากที่หลายๆที่ที่เขาเปิดเรียนแล้วก็เขาไปเรียนที่อื่นมาประมาณ ตั้ง3-4 เดือนบางคนก็5-6 เดือนแล้วแต่ว่ายังเขียนชื่อไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยว่ามีความตั้งใจว่าถึงแม้ว่าไม่ได้อะไรสักอย่างก็อย่างน้อยก็ขอให้ได้เขียนชื่อก่อนระดับแรกคือให้รู้ชื่อตัวเองก่อนว่าชื่อตัวเองชื่อยังไงเขียนยังไงก็เลยตอนนี้คือพอมาปุ๊บเนี่ยผมก็ให้เขียนชื่อแล้วก็ให้จำไปเลยว่าแล้วก็ให้มาเขียนที่กระดานว่ามันถูกไหมผมจะตรวจดูอีกทีหนึ่งตอนนี้คือจะเริ่มต้นเรียนตั้งแต่
โอ้ อ่า
กอไก่กอไก่ไปเนาะค
กอไก่อ๋อ
ื อ เรียนพยัญชนะวรรณยุกต์ไทยไปเบื้องต้นเนาะก็เราต่อไปก็จะเรียนเกี่ยวกับการผสมอีกทีหนึ่งนะ
โอเคค่ะ โอเค อ๋อโอเคค่ะตอนนี้คือน้องๆมาเมื่อกี้คือสอนเขียนชื่อตัวเองให้ได้ก่อนประมาณนี้นะคะเพราะว่า
ชื่อตัวเอง ใช่ครับใช่
น้องๆแต่ละคนก็คือเคยฝึกการเขียนมาก่อนอยู่แล้วก็แต่ว่าหนังสือมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็เขียนได้อยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าเรา
ใช่ใช่ ใช่ครับ เขียนได้เขียนได้
ก็เลยครูดนให้น้องๆอ่ะเขียนชื่อตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็ให้มาเขียนบนกระดานทีละคนนะคะว่าเขียนถูกหรือผิดอะไรเงี้ยอยากให้น้องๆเขาได้จดจำเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าน้องๆเขาก็คือมีความตั้งใจมากเนาะที่จะอยากจะเรียนภาษาไทยคือพอมาปุ๊บเนี่ยก็ให้ทำอะไรก็เขาก็ตั้งใจฟังคือเราให้เขียนชื่อเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อว่าให้เขียนไปเลยจนแบบจนจำได้เลยไปเลย10
โอเค
ตัว20 ตัวก็เขียนไปเลยบางคนก็ยังเขียนไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ยังเขียนได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องๆที่แบบมีโอกาสคือได้มาเรียนภาษาไทยเนาะเพราะว่าอนาคตอาจจะนำไปใช้เป็นประโยชน์เนาะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวคุณครูจะได้เริ่มสอนน้องๆกันเลยนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูน้องๆกันนะคะมาดูครูจะสอนน้องๆอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูนนท์ของเราก็เริ่มเขียนบนกระดานนะคะ ให้น้องๆเขียนตามนะคะ ก็เริ่มจากกอไก่ขอไข่ไป จนถึงฮอนกฮูกให้เป็นก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ
สังเกตด้วยนะพอพาน ขอพึ่งพอพานี่อันนี้คือกลางให้อยู่นี่กันนะถ้าเป็นพ่อพานนี่ต้องเอาขึ้นสูงๆนะพ่อพานกับพ่อพานนะส่วนใหญ่คนที่เขียนทั่วๆไปเนี่ยจะเขียนผิดนะ เนี่ยถ้าเป็น กอไก่ ออกเสียงให้ถูกนะบางทีเราเรียนกันทั่วไปเนี่ยเสียงอาจจะไม่ สำเนียงอาจจะไม่ถูกนะเราจะอ่านแบบแสดงแบบเป๊ะๆเลยนะ ขอไข่ ขอขวด คอควาย เดี๋ยวจะแยกอีกทีว่าเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำจะเป็นยังไงนะอันนี้คือเสียงต่ำนะมันจะเสียงมันจะต่ำลงนะแรกๆเราเรียนตรงนี้ก่อนแล้วก็เราจะแบ่งเป็นกรุ๊ปมันจะมี3กรุ๊ปนะเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำนะตอนนี้เราเอานี้ให้ได้ก่อนตอนนี้คือฟังเสียงครูให้ดีว่าออกเสียงไงแล้วก็อ่านตามให้ถูกนะ คอคน คอระฆัง งองู จอจาน เสียงพร้อมกันกอไก่
กอไก่ขอไข่คอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานงองูจอจาน
โอเคอ่ะข้างหลัง
กอไก่ขอไข่คอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจาน
โอเค
ไก่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจาน
งองู
นี่นะคะคือคุณครูนะคะบอกให้น้องๆคือยังไงตั้งแต่กอไก่ถึงจอจานนะคะคุณครูก็ให้น้องๆอ่านทบทวนดูนะคะแล้วก็คุณครูลบไปแล้วก็ให้น้องๆจำให้แบบสนิทได้จำได้ดีเลยนะคะแล้วก็คุณครูให้น้องๆเขียนแล้วก็คุณครูไม่ได้นับตั้งแต่กอไก่ถึงจอจานนะคะคุณครูก็จะพูดเอาเลยว่าใคร สมมติว่าคุณครูนะคะบอกว่าจอจานต้องเขียนจอจานให้ได้ถ้าเขียนคำว่าคอระฆังก็ต้องเขียนคอระฆังให้ได้นะคะและตอนนี้ก็คือน้องๆเขาเขียนไปแล้วนะคะแล้วก็คุณครูเริ่มมาตรวจสอบดูว่าน้องๆเขาเขียนครบไหมแล้วเขียนถูกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนถ้าเขียนได้ก็เขียนได้บางคนที่เขียนยังไม่ได้ก็มีนะคะ คุณครูกำลังตรวจอยู่นะคะว่าเขียนถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือน้องๆคุณครูนะคะก็ได้ตรวจสอบหนังสือให้กับน้องๆเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว น้องหอมจะกลับแล้วนะคะ ฝากคุณครูนะคะ
ได้
ช่วยสอนให้น้องๆด้วยนะคะ ก็บางคนก็เคยเรียนมาก่อนก็มีแต่ว่าอาจจะเขียนไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่
ยังไงก็ฝากคุณครูด้วยนะคะให้ดูแลน้องๆด้วยเนาะเพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองมีงานต้องไปอีกแล้วนะคะ
ได้ครับ
ยุ่งงานตลอดเลยนะคะ
ใช่
ก็ฝากคุณครูเลยแล้วกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะคุณครู ไปละนะคะ เด็กๆ ฟังคุณครูด้วยนะว่าคุณครูสอนอะไรอะไรเงี้ยต้องเรียนให้ดี เพราะว่าให้สมกับที่ผู้ใหญ่เขาส่งตังมาเรียนนะ โอเคไหม โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าถึงช่วงเย็นๆที่กลับบ้านก็กลับพร้อมๆกันนะ ไม่ต้องกลับก่อนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวให้คุณครูช่วยดูให้ด้วยนะคะ ถ้าขากลับก็คือให้น้องๆแบบไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย เพราะว่ามาจากที่หมู่บ้านมาที่นี่มันก็ไกลเหมือนกันนะคะ ก็ให้น้องๆดูแลกันแล้วก็กลับดีๆนะ เด็กๆนะ โอเค บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้น้องหอมจะขอตัวก่อน เพราะว่าน้องหอมมีธุระที่จะต้องไปอีกแล้วนะคะ ก็เลยให้ฝากคุณครูไว้ละกัน เพราะว่าการเรียนหนังสือนั้นมันต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะ น้องหอมมาอยู่ ด้วยตลอดเลยมันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆที่นี่ในการเรียนภาษาไทยด้วยนะคะ เพื่อที่ให้น้องๆได้เรียนรู้ภาษาไทยไปวันข้างหน้าอะไรเงี้ย เพื่อแบบอนาคตของน้องๆข้างหน้าด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ของเราที่ส่งตังมาให้น้องๆได้เรียนภาษาไทยกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมจะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ ตอนนี้น้องๆเขาก็เรียนกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ ทั้งคุณครูก็เล่นฮาไปด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ
ກໍໄດ້ຈົບໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບການຮຽນພາສາໄທຂອງນ້ອງໆຊາວພະມ້າເນາະ ເຊິ່ງກະມີຜູ້ໃຫຍ່ใจดีเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่า PFC ฝั่งไทยใจดีเนาะ ได้ส่งทุนในการจ้างครูสอนให้น้องๆเพื่อน้องๆที่จะได้เรียนภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ກະເຊິ່ງນ້ອງໆກໍຕັ້ງໃຈຮຽນມາກໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ນັດບ່າຍໂມງກໍມາຕັ້ງແຕ່ 12 ໂມງປາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຕັ້ງແຕ່ 12 ໂມງເຄິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍຄຸນຄູຂອງເຮົາກໍຕັ້ງໃຈສອນມາກໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວບຸບຜາເຊື່ອວ່າອີກບໍ່ດົນເນາະ ນ້ອງໆກໍຈະເວົ້າພາສາໄທ ຈະອ່ານຂຽນເນາະ ເວົ້າໄດ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ອ່ານຂຽນນ້ອງໆຍັງບໍ່ໄດ້ປານໃດເນາະ. ອີກບໍ່ດົນນ້ອງໆ ຖ້າມີຄວາມຕັ້ງໃຈແບບນີ້ ອີກບໍ່ດົນສາວບຸບຜາເຊື່ອວ່າຂຽນພາສາໄທອອກແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຽນອ່ານອອກແນ່ນອນ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງໆສູ້ໆເດີ້ຄ່ະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວບຸບຜາກະ สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพี่น้องกาต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากคลิปต้นฉบับออกมาด้วยจ้า PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวบุพา Channel ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจช่องต้นฉบับเพิ่นด้วยจ้า เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์เนาะ และสาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจสาวบุปผา Channel ด้วยจ้า อย่าลืมติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยจ้าพี่น้อง ว่าสาวบุปผาจะนำเรื่องราวข่าวสารดีๆอิหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาจะได้ขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย